ครับสวัสดีชาว FIFA ONLINE 3ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาเจอผมนะครับ MiTyEsCaRaMeL ครับ วันนี้เราจะมาทำการตีบวกให้โลกตะลึงกันอีกแล้วครับ เป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับ มาไกลยัน EP 8 กันแล้วนะฮะ ชาบี้อลองโซบวก 5 มูลค่า 243 ล้านครับ EP นี้จะเป็น EP สั้นที่สุดครับ เป็น EP ที่สั้นที่สุดแล้วนะครับ ผมจะกดเลยนะครับ ไม่รีรอครับ แตกคือแตกติดคือติดนะฮะ ไม่อะไรแล้วฮะ กดเลยฮะ ซึ่ง แตกครับ ตามนั้นฮะ คือไม่ต้องบรรยายคือ โอ้ ไปหมดแล้วฮะ ทีมกู ไปหมดแล้วครับทีมกู นี่กูทำเพื่อ channel ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งแม่งต้องมาทำเพื่อ channel ได้ถึงขนาดนี้ ไม่คิดไม่ฝันจริงๆนะ ว่าแบบ นะแบบมันก็ เสียใจนะ พูดจริงๆเสียใจนะ ทำขนาดนี้ แม่ง เป็นจุดที่ท้อที่สุดในชีวิตแล้วจุดเนี้ย บอก มันบรรยายไม่ถูกอ่ะ แม่งท้อจริงฮะ ไม่เคยท้อขนาดนี้มาก่อนเลย แม่ง สุดๆนะฮะ หมดมา400ล้านฮะ มันไม่ใช่มูลค่าน้อยๆนะ400ล้านเนี่ย พูดไม่ออกจริงๆฮะ แม่งกูเก็บมา เกือบปีฮะ400ล้าน แม่งมันพังลงภายในไม่กี่วัน โอ้โห แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำนี้ ผมก็ ในตอนที่ผมทำผมทำเพื่อ channel นะฮะ ผมคิดเสมอว่าที่ผมทำเพื่อ channel ฮะ ไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองหรือทำเพื่อใคร ผมทำเพื่อ channel ของเราครับ แต่ นะมันก็มีท้อกันบ้างนะ เรื่องพวกนี้ปกติครับ คือหมดเป็นสิบสิบล้าน ไม่สิบล้านเป็นร้อยล้านอะ แม่งเสียดายว่ะ โอ้แต่มันก็ย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วนะ คนเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะฮะ เมื่อรู้ว่ามันแตกมันไม่ติดให้เรา มัน ทำใจยอมรับดีกว่า อย่าไปนั่นกับอดีตเลย เราเป็นคนคิดที่จะตี เราตีเอง เราทำกับตัวเราเอง ต้องทำใจครับ เป็นจุดตกต่ำที่สุดในชีวิตฟีฟ่าของผมอะ จากคนรวย 400 ล้าน เหลือตังค์แค่ 87 ล้าน ซึ่งผมไม่ได้อะไรมาเลย ผมได้มาแค่โจเซ่โบซิงวาแค่ตัวเดียว ท้อ เอาจริงคือท้อครับ คือผมทำขนาดนี้เพื่อยอด Subscribe ไม่ผมทำไม่ได้ยังไง ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ผมทำไม่ได้ยังไง ทำถึงขนาดนี้เพื่อแค่ยอด Subscribe แบบ ผมจะขายทีมทิ้งแล้วเนี่ย จริงๆมันก็มีความคิด บ้างนะ ว่าแบบ แม่งทำไมไม่ติดสักทีว่าขายทีมทิ้งอะไรแบบเนี้ย ก็เคยคิดอยู่บ้าง แต่ไม่เคยจะท้อที่จะเลิกทำ ผมท้อแต่ผมไม่ค่อยถอย ผมไม่ถอยฮะ EP นี้ยาวหน่อยนะ ตีแตกไปแล้วขอบรรยายมันยาวๆไปเลยนะ ชีวิตเราปกติครับ มีช่วงที่ดีที่สุดในชีวิต ก็ย่อมมีช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตครับ มันคือบททดสอบ นะฮะ ผมต้องผ่านไปให้ได้ครับ ซึ่งยอด subscribe ผมได้มาเนี่ย ทำผมเอาไปทำอะไร ผมก็แค่อยากได้เป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆ เพื่อผมจะได้ทำคลิปต่อๆไป นะฮะ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์นะฮะ แล้วก็ให้กำลังใจผมมานะฮะ อยากปิด channel ว่ะ แต่ผมมาไกลแล้วว่ะ โอ้ย ความฝันของผมคือเป็น ยูทูบเบอร์นะฮะ เป็นนัก cast เกมเหมือนกับ มิสเตอร์ฮาร์ล็อกเกอร์อะไรพวกนั้นนะ แบบ อยากมีคนรู้จักนะฮะ อยากดังในวงการเกมนะฮะ เป็น EP กะจะเป็น EP สั้นๆ แต่แม่งยาวเลยฮะ ก็ผมอยากจะบอกทุกๆคนนะฮะ ที่เล่น FIFA ONLINE 3 นะฮะ ว่า พวกคุณ ถ้าคุณ ไม่อยากจะให้ทีมพังแบบผม อย่าไปเล่นตีบวกครับ มันไม่มีอะไรดีครับ ตีไปก็แตกครับ ถ้าติดก็ได้กำไรไม่มากครับ แต่ที่ผมทำไปเพราะเพื่อ channel ครับ เพื่อ channel จริงๆครับ ถ้าไม่คิดว่าเพื่อ channel ผมไม่ทำครับ เช็ดไป น้ำตาไหลเลยสัส ไม่คิดว่าวันหนึ่งแม่งต้องมา นั่งเสียใจกับทีมตัวเองที่พังทลายกับมือของตัวเอง คิดแล้วท้อ แต่นะ ชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไปนะฮะ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอครับ โอเคนะฮะ อย่าลืมนะฮะชอบก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ท้อมากๆเลยครับ แค่นี้ครับบ๊ายบายครับอย่าลืม Subscribe รักคนดูทุกคนนะฮะ
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.